มีจำนวนอยู่ 2 จำนวน โดยจำนวน 1 มีค่าเป็นเศษ3ส่วน4เท่าของอีกจำนวนหนึ่ง และ 6 เท่าของจำนวนที่น้อยกว่า มีค่ามากกว่า 4 เท่าของจำนวนที่มากกว่าอยู่ 24 อยากทราบว่าจำนวนทั้งสองนี้คือเลขอะไรกับเลขอะไร โจทย์ต้องการให้เราหานะครับว่าจำนวน 2จำนวนนี้คือเลขอะไรกับเลขอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะเริ่มต้นจากการที่เรากำหนด ก่อนเลยว่า จำนวนแรกนะครับ คือที่มากกว่าเนี่ยคืออะไรดีนะครับ ก็ จำนวนนะครับ จำนวนมากนะครับ คือเรากำหนดนะ อันนี้เรากำหนดนะครับกำหนด นะครับ จำนวนมากคือให้คืออะไรดีครับ คือ x เลยแล้วกันx นะครับจำนวนน้อยนะครับ จำนวนน้อย คือ เขาบอกว่าจำนวนเดี๋ยวนะเงื่อนไขนะครับ จำนวนอยู่ 2จำนวนเนาะจำนวน 1 มีค่าเป็น เศษ3ส่วน4เท่าของอีกจำนวน 1 ถ้าเราให้จำนวน 1 คือ x แล้วอะจำนวนมากคือ x แล้วอะอีกจำนวน 1 มันเป็นแค่เศษ3ส่วน4เท่า เพราะฉะนั้นก็เป็นเศษ3ส่วน4 x ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ขอขยายความนิดนึง x เนี่ยคือเต็มๆเลย อันนี้คือ3ส่วน 4x คือมันน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า x นะ เหมือนอันนี้เรามีตังค์1บาท อันนี้มีแค่เศษ3ส่วน4บาทนะครับ ยังไม่ถึง 1 บาทเนาะ ยังไม่ถึง 1 บาทประมาณนั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทวนอีกครั้งหนึ่ง มีจำนวนอยู่ 2จำนวน ตอนนี้เรากำหนดละคือจำนวนที่แรกกับจำนวนที่ 2 ซึ่งเขาบอกมาว่าโดยจำนวน1นะครับมีค่าเป็น เศษ3ส่วน4เท่า ของอีกจำนวน 1 เมื่อเราให้จำนวน 1 คือ x อีกจำนวน 1 ก็จะเป็นเศษ3เดี๋ยวครูไฮไลท์ตรงนี้ด้วย เศษ3ส่วน4เท่าของอีกจำนวน1เนี่ยครับ เศษ3ส่วน4ของอีกจำนวน 1 ของคือคูณเนาะของอีกจำนวน1นะครับ โอเค ได้มา 2จำนวนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูเงื่อนไขที่เขาบอกมานะครับ ก็คือเขาบอกมาว่า 6 เท่าของจำนวนที่น้อยกว่านะครับ6เท่าก็คือเอา 6 ไปคูณเนาะ คูณอะไร คูณจำนวนที่น้อยกว่า นี่จำนวนน้อย เอา 6 ไปคูณก้อนนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น 6 นะครับ คูณกับเศษ3ส่วน 4x ก็คือ 6 เท่าของจำนวนที่น้อยกว่านะครับจำนวนน้อยคือตัวนี้นะครับ ยังไม่เต็มเลยเห็นไหมมัน3ส่วน4เนาะ6ไปคูณกับจำนวนที่น้อยนะครับ โอเค มี 6 เท่าของจำนวนที่น้อยกว่า มีค่ามากกว่า 4 เท่า ไอ้จำนวนเนี้ยเมื่อเอา 6 ไปคูณจำนวนที่น้อยกว่าเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีค่ามากกว่า 4 เท่าของจำนวนที่มากกว่านะครับ มันมากกว่าใช่ไหมมันมากกว่าอะไร มากกว่า 4 เท่า นะครับมากกว่า 4 เท่าของอะไรของคือคูณเนาะจำนวนที่มากกว่านี่จำนวนมากคือ x ก็ 4 เท่าของ x นั่นเองนะคะมากกว่าอยู่เท่าไหร่อยู่ 24 สมการเราได้แบบนี้นะครับทวนใหม่นะครับ 6 เท่าของจำนวนน้อยเนาะก็คือ 6 คูณจำนวนน้อยนะครับ6คูณ3ส่วน 4x นะครับ มากกว่าก็เอาก้อนนี้ไปลบอะไร4เท่านะครับ4ของอะไรของจำนวนที่มากกว่านี่มากกว่าคือตัวนี้ นะครับก็คือของ x ก็คือ 4x นั่นเองอยู่ 24 ก็คือเมื่อมันเอามาลบกันจะได้ 24 เรียบร้อยนะครับแก้สมการเราก็สามารถตัดตรงนี้ได้ก้อนหนึ่งก่อน4 4 1 4 ไม่ได้ต้องเป็น2 2 2 4 2 3 6เนาะ ก็จะได้เป็น2 2 4 2 3 6โอเคได้นะครับเราก็จะเอามาคูณกันนะครับก็จะได้339 x ส่วน2ลบ 4x แล้วก็เท่ากับ24นะครับทันไหมครับ ตรงนี้ก็คือครูตัดใช้แม่2เนาะ2 2 4แล้วก็2 3 6แล้วก็เอา3คูณ3ได้9นะครับ x ตามมาด้วยเนาะ ก็ส่วน2แล้วก็นี่ 4x 4x นะครับ24 24เอาลงมาเฉยๆ ต่อไปครูก็จะ เอา2คูณตลอดนะครับเอา2คูณตลอดครูก็จะเอา2มาแปะกับ 9x ส่วน2ลบเอา2มาแปะกับ 4x เพื่อเราจะกำจัดตัวยุ่งยากนะครับแล้วอันนี้ก็24เอา2มาแปะเช่นกัน เราจะกำจัดตัวยุ่งยากก็คือเลขที่มันอยู่ด้านล่างครับเลข2ตัวนี้เราจะกำจัดมันโดยเอา2คูณตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะตัดได้ ตัดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้เป็น 9x ลบ428เนาะ 8x เท่ากับ ทันไหมครับ ตัดนี้ปุ๊บก็เป็น 9x เฉยๆนะครับเพราะ2ตัดทิ้งแล้วเนาะ แล้ว2คูณ4ได้8เท่ากับ24คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ24คูณ2ก็ได้48ไหมได้48ถูกไหมครับ428เนาะ224มี x 9ตัวลบไป8ตัวก็เหลือ x ตัวเดียวเพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ48เราได้มาตัวหนึ่งแล้วถูกไหมครับเราได้มาแล้วว่าจำนวนเขาถามว่าจำนวนทั้ง2คือเลขอะไรกับเลขอะไร ตัวแรกคือ48ได้มาแล้วจาก ค่า x ของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกคือนะครับ ตัวแรก ก็คือ48อีกตัวหนึ่งก็คือเอาเศษ3ส่วน4นะครับไปคูณ48นั่นเองนักเรียนเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันเป็น เนี่ยเศษ3ส่วน4ของตัวแรกเนาะเราก็ตัดกันได้ไหม4 1 4 4 1 4 4 2 8 12คูณ3ได้36เพราะอีกตัวหนึ่งก็คือ36นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ36นะครับอีกตัว อีกตัวก็เป็น 36 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 48 และ 36 นั่นเองนะครับ 2 ตัวที่โจทย์ให้เราหาเนาะ ถ้าเขาให้หาผลรวมหนูก็เอาไปบวกกัน ถ้าเขาให้หาผลต่างก็เอามาลบกันนะครับ อย่างข้อนี้เขาบอกว่าจำนวนทั้ง2นี้คือเลขอะไรกับเลขอะไร ก็ตอบเลข 48 กับเลข 36 นั่นเองนะครับ แค่นี้เอง โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยเพิ่มไอเดียในการที่ทำให้เรียนเข้าใจโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับ ครูจะเริ่ม ใช้ทักษะการที่นักเรียนฝึกแก้สมการมากขึ้นร่วมด้วยกับโจทย์ปัญหานะครับ เราจะได้มีมุมมองในการแก้สมการด้วยนะครับ ก็ขะเขาวิธีการกันไปนะครับ แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ ครูย้ำเสมอเลยว่าคณิตศาสตร์ 1คำถาม 1 ข้อเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันได้นะครับ ไม่เป็นไรเลย นั่นคือความสวยงามของคณิตศาสตร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีมุมมองที่แตกต่างกันได้ สุดท้ายแล้วปลายทางเราต้องการไปหาผลลัพธ์ที่ถูกต้อง แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ว่าเออเราคิดแบบนี้ อีกเธอคิดแบบนี้ดูซิมีวิธีคิดแตกต่างกันจุดไหนบ้าง เพื่อจะเสริมให้เราสามารถมีมุมมองที่เพิ่มเติมแล้วก็แตกต่างกันไปต่อไปด้วยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ